กี่วัน
ไม่ใช่ค่ะหลวงปู่จำไม่ได้
ไม่ใช่หรอ
หลวงปู่จำไม่ได้
หลวงพ่อจำได้อยู่ถ้าถามจะมาทำศีลกี่วัน
วันวันวันนี้ยังไม่มาค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะเตรียมของมาหลายวัดอะค่ะ เพราะว่าไปไปสามสี่คนอยู่บ้านไปตั้งสามวัดอะค่ะ
อ่า
ก็เลยต้องเตรียมของก่อนพรุ่งนี้
เออ ถามเฉยๆอ่ะ อ่ะต้องไปเก้าเก้าวัดนะอ่ะ <laughs> เพื่อก้าวหน้าโอ้ย
เอาเก้าเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ มันคนคิดแบบนี้ก็ไม่รู้นะมันจะคิดยังไงนะ มันก้าวหน้าเกี่ยวกับ รักษาศีลห้านะ ไม่รักษาศีลห้าไปเก้าวัดก็ไม่มีประโยชน์นะ วิ ไม่ได้เห็นนาน ทำอะไร หลายอย่าง
ตรงไปนี่จะเป็นช่างสี
อืม ไหนให้ให้หลวงพ่อให้ช่วยไหม นี่อะไร น้ำเหรอ
อันนี้คือ
ฮะ
ชาน้ำชาค่ะ
น้ำน้ำชาอืมนะครับ
ค่ะทำปานะได้ค่ะ
น้ำพนะ อ่า นี่ พุทโธพุทโธพุทโธ โอ้ยนี่อะไร
ผ้าค่ะ
ผ้าเหรอ ผ้ากับเทียน นะ เนนไม่ได้เห็นมานานทำศีล ฮะ วันเดียว คืนเดียวได้ไหมได้ไหมได้ไหม หาความสุขหน่อย ในชีวิตที่กรุงเทพลำบากใช่ไหม
ลำบากครับ
โอ้คนเยอะ หาเงินก็ไม่ได้นะมันง่ายไม่ง่ายนะ แต่เสียเงินเยอะนะอีสานก็ถูกนะ อาหารการกินก็ถูกนะ
ตอนนี้รถกลับมาติดเยอะเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้แล้วครับ
ฮะ
รถเยอะแล้วครับตอนนี้กรุงเทพรถติดแล้วครับ
รถเยอะ รถติดตลอด โอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่หลวงพ่อโอ้ยยี่สิบปีก่อนมันเริ่มติดนะ สามสิบ สามสิบปีก่อนก็ มันเน้นอยู่นะ สามสิบปีก่อนมีรถทุกๆเยอะๆ ช่วงโควิดว่าง เคอร์ฟิวเคอร์ฟิว ไม่ได้ตามสวีเดนนะสวีเดนไม่มีล็อกดาวน์ไม่มีไม่ไม่ต้องใส่หน้ากากนะ ญี่ปุ่นด้วยนะ ญี่ปุ่นไม่มีล็อกดาวน์นะ แต่ใส่หน้ากากอยู่ จะไปทำงานทุกวัน ญี่ปุ่น และคนตายก็ไม่เยอะ ประเทศไทยก็ต้องการนักท่องเที่ยว แต่ที่นี้เข้ามาไม่ได้ มันล็อกทั้งประเทศ
หลวงพ่อคะ หลวงพ่อคะ
อ่ะ
พรุ่งนี้จะมา มานอนวัดเจ้าค่ะมาภาวนาเจ้าค่ะเพื่อนก็จะมาด้วยค่ะ
อ่ะ คนนี้อ่ะ
มาด้วยครับ
กี่วัน
สองคืน
สองคืน อยากได้กุฏิเหรอ
อยู่กับ
<laughs> กุฏิเขียวเหรอ เพราะว่าอะไร อ่าโอเคโอเค สองคนสองคืนเนี่ยเคยภาวนาไหม
เคยครับเคยบวชหกเดือนครับ
หกเดือนอ๋อก็ดีแล้วที่ไหนที่กรุงเทพเหรอ
ที่วัดป่าดอยลักนากำแพงเพชรครับ
วัดวัดป่าศาลา
วัดป่าดอยลักนาที่กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรโอ้
หลวงพ่อนพดลครับ ลูกศิษย์หลวงตาเหมือนกันครับ
ลูกศิษย์หลวงตาเอ๊ะชื่ออะไรลุง
หลวงพ่อ
หลวงพ่อนพดลนันทโนครับ
อ๋อ อ่ารู้จักดีอยู่เดี๋ยวนี้อัมพาตแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ผมเพิ่งไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน ที่เดิมเหรอ
ครับที่เดิมครับ
อ๋อกำแพงเพชร
กำลังสร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุหลวงตาครับ
ทำไมไม่สั่งเจดีย์ภายใน มาเดี๋ยวนี้มีเวลาเหลือเฟือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องสั่งเจดีย์นะนะมันมัน <coughs> ขยับขยับไม่ได้ก็ต้องนั่งภาวนาถึงวันตาย เนี่ย ดีที่สุดเนาะวิฮะ แต่ก็มันกิเลสก็เก่งก็ห้างานนี่ห้างานโน่นห้าโอ้ยต้องทำนี่ต้องทำอันนั้นนะมันนี่ยังไม่เสร็จโน่นก็ไม่เสร็จนะบ้านก็ยังไม่เสร็จนะ เมื่อบ้านเสร็จแล้วก็ย้ายบ้านใหม่นะ โอ้ เนี่ย ตลอดเวลานะ เสื้อผ้าก็เหมือนกันนะใช้เสื้อผ้ามันสามสี่ห้าครั้งนะมันต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่นะต้องห้าใหม่ต้องนี่ใหม่ต้องโน่นใหม่นะมันเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลา แต่กิเลสก็ไม่ได้เปลี่ยนนะและของเราไม่ได้ตัดกิเลสออกจากใจฮะแน่นฮะ มันกิเลสอยู่อยู่ตามเป็นชาวของของเรานะเป็นหัวนะนะ สั่งตลอดเวลาทำนี่ทำโน่นโอ้โหนะแต่ของเรานะ ต่อไปยังไงครับผมครับผมครับผม ผมชอบอันนี้ผมชอบอันโน้นผมไม่ชอบอันนี้ผมไม่ชอบอันโน้นฮะตามกิเลสตลอดเวลาฮะ คนไหนที่สั่งนะคนไหนที่รู้นะ คนไหนที่รู้นะมันความคิดขึ้นมานะเนี่ยก็ต้องไปหาเขานะ ความรู้ล้วนๆนะแล้วรู้ตัวนะแล้วรู้ตัวก็มัน ปิดได้นะตัดได้นะ แม่เห็นความคิดขึ้นมาผมชอบอันนี้ฮะและทำขึ้นมานะทำไมชอบอันนี้ฮะ อยากทำอันนี้แล้วทำไมต้องทำอันนั้นฮะ ก็ตอบทันทีนะนี่ทำนะทำตอบทันทีทำไมต้องทำอันนั้นนะมันจะมีประโยชน์อะไรนะความสุขเกิดในใจฮะความทุกข์เกิดในใจมันก็ต้องแก้ในใจไม่ใช่แก้ภายนอกนะฮะดีคนนี้ดีคนโน้นว่าคนนี้ว่าคนโน้นฮะ นะมันมันทุกข์มันไม่ใช่มากับคนนี้คนโน้นนะไม่ใช่ไม่ว่ากับกับหัวหัวนานะฮะ <laughs> ทุกข์เกิดในใจของเรา <laughs> โอเคครับพร ยะถาวาริวหาปุราภาริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถา มานิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวาดนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลัง ราคันตุสาปเดวตาสาป Buddha นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลัง ภวันตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต มันฝนตกตลอดมันติดคอ
ดูวิ
น้องบัวน้องบัว เป็นญาติกันหรือเพื่อนกันปู
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน แน่ คิดถึงคิดถึง
อยู่ จะอยู่เอ่อโยมจะอยู่ วันอังคารจะลงไป
อังคาร
อังคาร
อยู่เป็นเพื่อนนะ
Ah.
ปีไก่ก็มี สามคนนะมีชีสามคน ปีนี้ก็ เหลือแต่น้อย ไหนไม่ใช่เดิน ปีนี้ได้เหลือแต่พุทโธพุทโธพุทโธ ไม่มีไม่มีเพื่อนที่คุยกันได้